แอบมองดูเธอตั้งแต่เช้า ตกเย็นก็เอามานั่งฝัน ไม่เคยพูดคุยไม่เคยพบกัน ต้องมีสักวันที่ฉันจะกล้าเข้าไปทักทายอยากเดินดุมๆเข้าไปหา อยากมีเวลาตอนสายๆแต่มันไม่รู้จะไปตอนไหน อยู่ในกองร้อยทหารต้องฝึกกันทุกวัน แอบมองดูเธออยู่มันก็เห็นเต็มตาเมื่อไรนะเราจะได้คบกัน ฝึกหนักแต่เช้าจนสายจนบ่ายจนเย็นทุกวันไม่มีเวลาจะหยุดจะพักจะไปพบเจอจะฝึกหนักแค่ไหนฉันก็พร้อมจะไม่บ่น จะอดจะทนเพื่อให้ได้ครองหัวใจเธอก็เธอเธอคนนี้คนที่ทำทำให้ฉันหลงละเมอพรุ่งนี้จะแอบไปเจอตอนเที่ยงตรง พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง
ผมจะมอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับพลทหารทุกนายที่ผ่านหลักสูตรการฝึกในขั้นตอนแรกได้ประสบความสำเร็จ
ท่านครับพวกพลทหารก็มีข่าวดีแล้วมีข่าวดีเกี่ยวกับครูฝึกบ้างไหมครับ
ผมจะใช้จ่าโหน่งเลื่อนยศจากจ่าสิบโทเป็นจ่าสิบเอก
ขอบคุณท่านผบครับผม
ของผมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับ
ไม่มี
อยากเหงื่อออกเว้ย
เออก็วิ่งรอบกองพันทักร้อยรอบสิไป
จ่า
เฮ้ยฉันชอบน้องลูกอมนะจ๊ะ ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นหน้าเลยแต่ฉันไม่กล้าบอกนะ น้องลูกอมเป็นแฟนกับฉันนะจ๊ะ
เออมีชีวิตชีวาเปล่าเฮ้ยเนี่ย ไอ้ปืน นี่ยังไม่เลิกนึกถึงหมอพิมพ์เหรอเนี่ยฮะนั่งหน้าหักเป็นหม่ำจกมกเลยเนี่ย โอ้
จ้าแล้วจะให้ลืมได้ไงไม่ได้ลืมมันง่ายๆซะหน่อย
เนี่ยเห็นมีรอยยิ้มก็ชื่นใจ
เออนี่
แล้วถ้าเป็นจ่าจ่าจะลืมได้อย่างเงี้ยเรื่องนี้
โถ่ไอ้ปืนฉันนะเข้าใจแกนะเว้ย แต่ว่าหมอพิมพ์เขาไปทำตามความฝัน ฉันก็เลยอยากให้แกน่ะดีใจ
เออ
แล้วหมอพิมพ์ก็กำลังจะไปมีผู้ชายคนใหม่
พูดอย่างนี้ได้ไงพี่ยอดหมอพิมพ์ไม่ใช่คนแบบนั้นซะหน่อย
ใครเป็นยังไงก็ช่างนะครับจ่านงอย่าลืมสิครับว่าอยู่ห่างคนรักกันเนี่ยทุกอย่างก็ต้องจบแล้วนะอย่าลืมสิหมอพิมพ์เนี่ยไปอยู่ที่เมืองนอกเมืองนาไปเจอฝรั่งโหไอ้ปืนเอ้ย ของเขาดีอะปืน
ไอ้ยอดใจเย็นสงบสติอารมณ์บ้างนะนี่ใครเขาจะเหมือนน้องสาวแกน้องลูกอมวะ
ทำไมครับจ่านง
โอ้ผู้ชายหน้าไหนใครมาในหมู่บ้านเราเนี่ยโอ้ยเสร็จหมดชอบเขาหมดไม่ว่าจะเป็นทหารเรือเมนิเกตำรวจใครก็ได้น้องสาวมันเนี่ยบอกได้เลยชอบเขาหมดขนาดผู้หญิงแต่งชายยังไม่ชอบเขาเลยอ่ะ
จ่าโหน่งเดี๋ยวก่อน ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย จ่าโหน่งมาว่าหนูทำไมอะมาว่าน้องสาวหนูทำไม จ่าโหน่งอะ กระฟัดกระเฟียบ ไม่จริง
มันบ้ามันบ้า
หมดจัดเข้า
เอียด โอ้ยพี่ยอด พี่ยอดเอา
แถวตรง วริยาฮัท
คนยอส ร้องไห้ทำไม
นู่นฮะ จ่าโหน่งอะเขาบอกว่าน้องสาวผมว่าบ้าผู้ชาย
แล้วบ้าผู้ชายจริงไหม
จริงครับ
โอเคจบ
ครับ
วันนี้ผมมีเรื่องสั้นๆจะบอกพวกคุณทุกคน พรุ่งนี้ ผมจะมอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับพลทหารทุกนายที่ผ่านหลักสูตรการฝึกในขั้นตอนแรกได้ประสบความสำเร็จ
เย้
ขอให้ทุกคนแต่งกายให้เรียบร้อยเพื่อมารับใบประกาศจากผม
ครับ
รองเท้าต้องมันเสื้อผ้าต้องเรียบเนียบตั้งแต่หัวจดเท้าเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ครับ
เออท่านครับ พวกพลทหารก็มีข่าวดีแล้วมีข่าวดีเกี่ยวกับครูฝึกบ้างไหมครับ
มี
โอ้ย นิ่งคนเดียวเลยกู
นอกจากพลทหารแล้วเนี่ย ผมจะใช้จ่าโหน่งเนี่ยเป็นครูฝึกคนใหม่ แล้วก็เลื่อนยศจากจ่าสิบโทเป็นจ่าสิบเอก
ขอบคุณท่านผบครับผม
เออท่านครับแล้ว ของผมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับ
ไม่มี ผมบอกแล้วนะ ผมจะพูดสั้นๆไปละกินกาแฟ
หมด เลิกเลิกแถว
เออเดี๋ยวเพิ่งกลับกันน้องๆนะ วันนี้จ่ามีอะไรคุยด้วย <laughs> นี่ ฉันจะได้เลื่อนยศแล้วนะทุกคนฟังให้ดีนะฉันจะมีตำแหน่งแล้วอ่าแต่ทีเนี้ย การพูดการจากับฉันน่ะจะไม่เหมือนเดิมนิดนึงนะ
ยังไงครับไม่เหมือนเดิมยังไงครับ
ไม่เหมือนเดิมยังไงนี่ไม่เข้าใจไงว่าไอ้ปืนถ้าคนมันมียศมีตำแหน่งปุ๊บมีอำนาจปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องแอคอาร์ตเป็นของธรรมดาเออใครจะมานั่งอย่างนี้ไม่มีหรอกครับผม
นี่ไงนี่ไงจ่าโหน่งพอได้ดีปั๊บเนี่ยก็ทำตัวไม่เหมือนเดิม
จะให้เหมือนเดิมไหมถ้าอยากให้เหมือนเดิมนี่ไงจ่าแก่ๆคนหนึ่ง <laughs> ความสูงก็เหมือนเดิมตำแหน่งก็เหมือนเดิมหน้าที่ในกองร้อยก็ไม่มีอะไรทำแล้ว นี่ถ้าเป็นฉันฉันไม่อยู่หรอกอายเขาจอบอจอบอ
จอบ
<laughs>
ถ้าจ่าเท่งไม่เชื่อจ่าเท่งจะลองตรวจดูรายชื่อดูก็ได้นะ นี่เป็นรายชื่อที่หน่วยเหนือเขาส่งมาให้คนที่ผ่านการฝึกแล้วแล้วเขาก็ปรับเลื่อนยศให้ มันมีเท่านี้จริง
ๆคือ ผมไม่ได้ไม่เชื่อหรอกครับแต่ผมผมเกรงว่าท่านจะทำชื่อผมตกหล่นนะครับ
ผมมั่นใจว่าไม่ตกหล่นร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะ ตอนที่คุณโดนแก๊งยาบ้ายิงได้สองวันเนี่ยผมก็รีบส่งรายชื่อคุณไปให้หน่วยเหนือเขาจะได้พิจารณาเลื่อนยศให้
แล้วทางหน่วยเหนือเขาเลื่อนยศผมไหมครับ
ไอ้เรื่องนี้ผมก็ตัดสินใจไม่ได้นะมันขึ้นอยู่กับหน่วยเหนือว่าเขาจะพิจารณาเลื่อนยศให้คุณหรือเปล่าแต่เขาส่งการเลื่อนยศกลับมาเนี่ยมันมีแต่จ่าโหน่งอะสิไม่มีคุณ
แม่
อ่ะเข้ามา
ความจริงท่าน
ขออนุญาตครับท่านผบ
อ่ะอ่ะเข้ามามาจ่าโหน่งเข้ามาจ่าเท่งถอยไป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 
ชิว ชิว
ว่าไง ว่าไงจ่าโหน่ง
อ๋อพอดีผมมีเรื่องมาปรึกษาท่านผบนิดนึงครับผมเกี่ยวกับเรื่องชุดรับตำแหน่งของผมแหละครับ
อ๋อไอ้เรื่องชุดรับตำแหน่งเหรอเดี๋ยวทางหน่วยเหนือเขาจะส่งให้คุณเองนะแล้วก็ปักยศให้คุณเรียบร้อยเลยจ่าโหน่ง
แม่ผมว่า จะเกรงใจเขามากกว่านะครับผมอยากจะแบบตัดเองแล้วก็เลือกผ้าที่มันดีสักนิดนึงฮะเหมาะสมกับตำแหน่งแล้วก็เพื่อเป็นเกียรติกับท่านผบที่มอบตำแหน่งให้ผมด้วยแหละครับผม
คุณก็ชมผมเกินไปไม่ใช่ผมไม่เกี่ยวหรอกมันเกี่ยวกับหน่วยเหนือที่เขาจะพิจารณาให้คุณเอง
โอ้ยแม่ท่านผบนี่ถ่อมตัวนะครับผมแม่ถ้าผมไม่ได้ท่านผบนะครับผมคงไม่ได้เลื่อนตำแหน่งแล้วครับผม
คนคนเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายดูที่ไม่ได้สักขั้นหนึ่ง
บนอะไรจ่าเท่ง
เปล่าเปล่าครับ
แม่ผมว่าท่านผบอย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกาเสียงหมูเสียงไก่เลยครับหายใจไปวันแล้วครับผมเอ๊ะท่านผบครับแหมถ้าไม่เป็นการรบกวนนะครับผม อยากจะดูชุดแบบแบบชุดใหม่ๆมีให้ผมดูบ้างไหมครับผม
อ๋อมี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 แบบชุดใหม่มีมีนี่นี่นี่เดี๋ยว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 อันไหนอันไหนอันไหน อันไหนนะอ่าอ่านี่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  นี่ไง นี่
แม่โทษนะครับท่านผบชุดนี้สวยไหมครับผม
โอ้โหอันนี้มันจะเข้ารูปเข้าร่างแล้วก็สวยมากเลย
อ๋อระหว่างอันนี้กับอันนี้แหละครับท่านผบ
แต่สำคัญเห็นไหมเนี่ยพอเขาปักยศมาให้เห็นไหมมันดูสง่าขึ้นไหม
แหม่ผ้ามัน ผ้ามันหนาไปนิดนึงแต่มันจะร้อนนะครับท่านผบ
ไม่ร้อนไม่ร้อนสบายสบายชุด
ปักยศปุ๊บ
มันจะดูสง่าไง
อันนี้ก็ของหมอพิมพ์ อันนี้ก็ของหมอพิมพ์อ่ะ อ้าว
เป็นอะไรไปสมหญิงใครเหยียบหางเหรอ
สมหญิงเป็นคนนะคะผอ
ใครจะไปรู้เราก็เห็นโทนเสียงเออมันมันโทนเดียวกับพวกนั้นน่ะ
อันนี้คำที่เรื่องสมหญิงร้องไห้มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เออ ผอขอโทษแล้วกันนะว่าแต่ว่า สมหญิงเป็นอะไรอะฮะ
สมหญิงเก็บของเก่าๆของหมอพิมพ์อะค่ะ เห็นแล้วก็นึกถึงหมอพิมพ์อะค่ะ
โถเอ้ย สมหญิงอย่าร้องไห้สิ อย่าร้องไห้นะสมหญิง นี่สมหญิงร้องไห้น่าจะไม่สวย
ไม่สวยจริงๆด้วยค่ะ เออ สมหญิงอะหยุดร้องไห้แล้วแล้วผอค่ะหยุดหรือยัง
หยุดแล้วจ้าผอก็แค่คิดถึงหมอพิมพ์อะ
แล้วของเก่าๆพวกนี้ของหมอพิมพ์นะคะจะเอายังไงดีอ่ะ
ก็แพ็คให้เรียบร้อยนะแล้วก็อย่าไปฝากให้ท่านผบแล้วกันนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
จ้า
ทำอะไรกันอยู่ครับ
อ้าวคุณ
เออ พอดีว่ากำลังเก็บของเก่าๆของหมอพิมพ์แล้วก็จะจะฝากให้ท่านผบนะคะ
ค่ะ
เอองั้นเดี๋ยว ผมเอาไปให้ท่านผบผบเองนะครับ
เออ คุณปืนโอเคไหมคะ
โอเคโอเคครับ
แค่ แหมแต่ดูเสียงแล้วเหมือนจะไม่โอเคเลยนะคะ ว่าแต่ว่าคุณนินปืนมาทำอะไรคะ
อ๋อคือจ่าเท่งให้ผมเอาเอกสาร ทหารที่จะมาตรวจร่างกายมาให้ครับ
ค่ะ
คุณนินปืนคะ คุณนินปืนได้คุยกับหมอพิมพ์บ้างไหมอะคะ
ถามเลยอย่างนั้นสมหญิงคนเป็นแฟนกันเนี่ยเขาต้องคุยกันทุกวันสิใช่ไหมคะคุณนินปืน
อ๋อ
ครับ
ก็สมหญิงอ่ะโทรไปหาหมอพิมพ์ทีไรอ่ะสมหญิงไม่เคยได้คุยกับหมอพิมพ์เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะหมอพิมพ์ไม่รับหรอ
สมหญิงโทรผิดเบอร์ค่ะ
อืมสมหญิงไปตลกที่อื่นไป โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ เออ เอองั้นยังไงลำเพาฝากของนี้ให้ท่านผบด้วยกันนะคะเป็นของหมอพิมพ์อะค่ะ
ครับ
อ๋อ เมื่อกี้ค่ะ สมหญิงเห็นปฏิทินเก่าของหมอพิมพ์ค่ะดูสิจดอะไรไว้เยอะแยะเลยค่ะผบ นี่ วันนี้ค่ะนัดกินข้าวกับดินปืนมีรูปหัวใจด้วยวันนี้ค่ะนัดดูหนังกับดินปืนแล้วแล้วก็วันนี้ค่ะ
เออสมหญิงจ๋า พอก่อนเถอะนะจ๊ะเอาเป็นว่า ปฏิทินพวกนี้เอาไปบริจาคไปไป
เออผมผมขอแล้วกันนะครับ
อ๋อ ได้ค่ะ เออคุณดินปืนคะ
ครับ
ลืมของอะค่ะ
อ๋อ ครับ
โอเคนะคะ
โอเคครับ
โอเค โอ้ย โอ้ย นี่สมหญิงก็จริงๆเลยนะ รู้จักเวลาเวลา